สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้นะคะเราก็จะมานะคะพูดเกี่ยวกับเรื่องของหลักธรรม ต่อจากตอนที่แล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของความกตัญญูกตเวทีต่อพระพุทธศาสนาค่ะ แล้วก็เรื่องของมงคล 38 นะคะซึ่ง2หลักธรรมนี้ยังอยู่ในหัวข้อโอวาทข้อที่2นะคะก็คือการทำความดีให้ถึงพร้อมนั่นเองเรามาดูความกตัญญูกตเวทีต่อพระพุทธศาสนากันค่ะ ความกตัญญูกตเวทีต่อพระพุทธศาสนานั้นเนื่องจากพระพุทธศาสนานั้นเป็นศาสนาที่มีคุณประโยชน์ต่อชาวพุทธทุกคนรวมทั้งตัวนักเรียนตัวเราด้วยนะคะซึ่งจะทำให้ชาวพุทธนั้นมีความสุขและสังคมสงบสุขดังนั้นตัวนักเรียนเองซึ่งถือว่าเป็นพุทธศาสนิกชนก็จะต้องมีความกตัญญูกตเวทีต่อพระพุทธศาสนาซึ่งเราสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะนั่นข้อแรกก็คือนักเรียนควรจะศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับหลักธรรมของพระพุทธศาสนาเหมือนที่นักเรียนกำลังทำอยู่ในตอนนี้นะคะซึ่งในวิชาสังคมนั้นนักเรียนก็จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับหลักธรรมมาโดยตลอดข้อที่2ปฏิบัติตามหลักธรรมและพิธีกรรมทางศาสนาให้ถูกต้องเป็นยังไงคะเราลองมองย้อนกลับไปดูตัวเราสิคะว่าข้อ2นี้เราได้ทำมากน้อยเพียงใดข้อที่3ช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาและปกป้องพระพุทธศาสนานี่ก็คือเรื่องความกตัญญูกตเวทีต่อพระพุทธศาสนาค่ะ เรื่องต่อไปค่ะคือเรื่องของมงคล38ประการซึ่งมี38ข้อแต่ในป.5 เราจะเรียนเพียงแค่3ข้อนั่นก็คือใฝ่รู้ใฝ่เรียน การงานไม่อากูล และ มีความอดทนนะคะซึ่งทั้ง3หัวข้อนี้เรามาดูกันทีละหัวข้อหัวข้อแรกก็คือใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะใฝ่รู้ใฝ่เรียนก็คือการตั้งใจศึกษาเล่าเรียนให้มากเพื่อให้มีความรู้กว้างขวางใส่ใจรับฟังค้นคว้าหาความรู้อยู่เสมออันต่อมาก็คือการงานไม่อากูลค่ะก็คือการทำงานที่ให้เสร็จโดยไม่ปล่อยให้คั่งค้างนะคะงานที่ทำนั้นจะไม่บรรลุผลตามเป้าหมายเลยนะถ้าเกิด ทำงานไม่เสร็จก็จะเกิดผลเสียต่างๆตามมาด้วยแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือมีความอดทนค่ะก็คือความอดทนอดกลั้นซึ่งเป็นคุณธรรมสำคัญประการหนึ่งที่เป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้การเรียนหรือกิจการต่างๆนั้นประสบความสำเร็จวันนี้นะคะคุณครูก็มีคลิปการ์ตูนเกี่ยวกับเรื่องของการใฝ่รู้ใฝ่เรียนการงานไม่อากูลและมีความอดทนมาให้นักเรียนได้รับชมกันได้แล้วค่ะ
ได้ยินแม่ไหมเนี่ย ไปไหนมา แล้วไอ้ฝรั่งเมื่อกี้เนี่ยถ้าแม่มาไม่ทันอ่ะจับไปขายแล้วไม่จะทำยังไง
เขาแค่มาถามทาง
มันถามทางกันแล้วยังจะโกหกอีก
ไม่ได้โกหก
มึงคุยกับมันรู้เรื่องได้ยังไง
ผมพูดได้
โกหกอีก
ไปโรงเรียนมา
โรงเรียนที่ไหนกูยังไม่มีปัญญาจะส่งมึงเรียนเลย โรงเรียนอยู่ที่ไหน พาแม่ไปหน่อยดิ ขโมยมาใช่ไหมตอบแม่มา ฮะ ขโมยมาใช่ไหม แล้วมึงไปเอามาจากไหน ไปไหนมา
ไปโรงเรียนมา
คุยกับมันรู้เรื่องได้ยังไง
Where are you go?
มึงขโมยมาใช่ไหม
บ้านของฉันเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว อยู่ด้วยกัน3คน มีคุณพ่อ คุณแม่ และตัวฉันเอง ที่บ้านของฉันเลี้ยงไก่และเลี้ยงปลา ฉันชื่อน้องไข่เจียว หยุดเรียนวันเสาร์และวันอาทิตย์ ฉันช่วยคุณแม่ทำงานบ้าน กวาดบ้าน ฉันช่วยคุณแม่ถูบ้าน และในเช้าวันเสาร์ ฉันได้ช่วยคุณแม่ซักเสื้อและผ้า และเมื่อฉันซักเสื้อและกระโปรงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันก็นำเสื้อและกระโปรงไปตากที่หลังบ้าน เพื่อที่จะผึ่งแดด และเมื่อถึงเวลาเย็น ฉันก็ไปรดน้ำดอกไม้และรดน้ำพืชผักสวนครัว ที่คุณพ่อหรือคุณแม่ปลูกเอาไว้ หลังจากเสร็จรดน้ำดอกไม้และรดน้ำพืชผักสวนครัว ฉันก็มาเช็ดโต๊ะอาหารเพื่อเตรียมรับประทานอาหารในมื้อเย็นของวันนี้ หลังจากที่เรารับประทานอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้มานั่งเล่นที่โต๊ะไม้หินอ่อน เพื่อรับลมเย็นๆ และวันนี้เป็นวันที่มีอากาศดีมาก เช้าวันจันทร์เมื่อต้องไปโรงเรียนน้องไข่เจียวก็รีบตื่นนอนแต่เช้า ทำธุระส่วนตัว และแต่งตัวไปโรงเรียนเอง น้องไข่เจียวต้องเดินไปโรงเรียนเองทุกวัน แต่ก่อนจะไปโรงเรียนน้องไข่เจียวต้องไหว้คุณพ่อและคุณแม่ก่อน แล้วจึงจะไปโรงเรียนได้ เช้าๆอากาศดีน้องไข่เจียวเดินไปอย่างมีความสุข และถ้าเห็นขยะอยู่ตามทางเดิน ก็จะช่วยเก็บและนำไปทิ้งถังขยะอยู่เสมอ และเมื่อไข่เจียวถึงโรงเรียนและเริ่มเรียนก็จะต้องตั้งใจเรียน และถ้าไม่เข้าใจอะไร ฉันก็จะลุกขึ้นถามคุณครูทันที และเมื่อเข้าใจแล้วก็รีบจดเพื่อจะไม่ให้ลืม ถ้ามีเวลาว่างน้องไข่เจียวชอบไปช่วยงานคุณครู เพราะคิดว่าครูก็เหมือนพ่อแม่อีกคน จึงเต็มใจไม่ว่าคุณครูจะใช้อะไรน้องไข่เจียวก็จะทำให้ดีที่สุด ผลของความดีทำให้คุณครูมอบทุนการศึกษาให้กับน้องไข่เจียว และชื่นชมถ้าเราเป็นคนดี ขยัน ซื่อสัตย์ กตัญญู เราก็จะพบแต่สิ่งที่ดีๆ
นิทานมงคล 38 ประการ มงคลที่ 27 มีความอดทน นิทานเรื่อง นกกระจาบเจ้าปัญญา นานมาแล้วยังมีนกกระจาบตัวหนึ่ง บินมาถึงหมู่บ้านที่นายพรานดักนกขายอาศัยอยู่ นกกระจาบไม่ทันระวังตัว จึงติดกับดักของนายพราน ไม่นานก็มีนกตัวอื่นๆจำนวนมาก บินมาติดกับดักเช่นเดียวกัน เมื่อนายพรานมาถึงก็จับเอานกทั้งหลายไปขังรวมกันไว้ในกรง แล้วเลี้ยงดูด้วยอาหารอย่างดี บรรดานกตัวอื่นๆ พากันกินอาหารอย่างอร็ดอร่อย แต่นกกระจาบไม่ยอมกินอาหาร เพราะคิดว่า หากเรากินอาหารจนอ้วนพีแล้ว นายพรานก็จะนำเราไปขาย เพราะฉะนั้นเราจะอดอาหารให้ผอมโซ ทุกวันนกที่กินอาหารจนตัวอ้วน ก็ถูกนายพรานจับไปฆ่าทำอาหารบ้าง นำไปขายบ้าง นกกระจาบจึงกล่าวกับนกตัวอื่นๆว่า หากท่านไม่อยากถูกฆ่า ก็จงอดอาหารเหมือนเราเถิด นกที่เชื่อคำของนกกระจาบก็พากันอดอาหารตาม หลายวันต่อมา นกที่ยอมอดอาหารจนผอมโซ ก็เริ่มทนไม่ไหว จึงร้องขอกับนกกระจาบว่า ท่านนกกระจาบ เราควรกลับมากินอาหารเถิด ไม่เช่นนั้นจะตายเป็นแน่แท้ นกกระจาบจึงกล่าวว่า ขอให้พวกท่านอดทน พรุ่งนี้พวกเราจะรอดตาย จงเก็บแรงเอาไว้บินเถิด ครั้นรุ่งเช้า นกกระจาบจึงออกอุบายว่า พวกท่านจงนอนนิ่ง แกล้งทำเป็นตาย เรารับรองว่าท่านจะรอดตาย เมื่อนายพรานมาถึงก็เปิดกรงจับเอานกกระจาบและนกที่แกล้งตายเหล่านั้นไปทิ้ง เมื่อได้โอกาส นกกระจาบก็ส่งสัญญาณแก่นกทั้งหลาย รีบบินหนีเถิดพวกเรา นกทั้งหลายจึงรวบรวมกำลังโผบินจากไป และพากันออกหาอาหาร ไม่นานก็กลับมามีร่างกายที่สมบูรณ์ปกติดังเดิม บรรดานกทั้งหลายจึงยกย่องให้นกกระจาบเป็นผู้นำฝูงสืบมา เพราะมีปัญญาและความอดทนจนพาพวกตนรอดพ้นภัย